ยวเลย
มาคนเดียว
เอาหันหลังมาป๋าไปทำอะไร
ปวดปวดเข่ากับเท้าตาฝ้า
เอา เอาขออนุญาตเอาเท้าเสกแล้วนะ เออ วะโลวลันดูวะละโทวะลาโนนุตโลธรรมวลังอเทสยิอิมัสมิงมาเลอิมังเตมาสาวัสสังอุเปมิอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนิเถิด อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนิเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนิเถิด พันสามร้อยนะป๋าชำระหนี้สงฆ์นะ
ครับ
วัดไหนก็ได้นะ
ครับ
ขอแก้บน จดไว้แล้วสินแสจดไว้แล้วขอแก้บน พญานาคแดงงูเห่า มดคันไฟเลยมดคันไฟด้วย
อันเดียวกันไหม
งูงูเขียวด้วย
เหมือนกันค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเออแค่นั้นแหละ นักพญานาคสามสิบอัน
พี่อ้อคะแล้วอย่างแม่เขาต้องมา
เอา หาเดิน ลงไหม
มา หนูก็โทรมาถามพี่ใช่ไหมว่า มีคิวว่างเมื่อไหร่นะ
อืม
นี่ชื่ออะไร
อ่า เป็นไง
ชื่ออะไร ชื่อเก่ง
ลงยังป๋า เออเอา ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่สัมภาษณ์หน่อยเร็ว
เก่งมากลูก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเอาสร้อยไหมผมนะป๋านะไปขอพ่อร่ำรวยด้วยนู่นนู่นขอพรท่านอีกให้ท่าน